วันนี้ครับคุณผู้ชมครับไฮโซโบใหญ่นะครับผมแวะมาที่โรงแรมนะครับ Golden Tulip Sovereign นะครับต้องการจะมากินซีฟู้ดกราแตงเขาก็แนะนำมาที่นี่เลยครับนี่ห้องอาหารเก้าสิบสองนะครับ Cafe and Bakery <laughs> เข้าไปเลยดีกว่า <laughs> ย้ายทางนี้ ช่วงเติมทุกฝันเต็มทุกรสกับดรีมมี่ สวัสดีครับเชฟสมศักดิ์ครับ
ครับ สวัสดีครับผม
อยากกินเรียกว่าซีฟู้ดกราแตงต้องมาที่นี่ใช่ไหมฮะ
ครับผมเราไม่มีเฉพาะซีฟู้ดการแต่งเรามีเบเกอรี่มีอาหารหลากหลายนานาชนิดครับผม
ทุกอย่างอร่อยหมด
อร่อยหมดครับผม
รับรองนะฮะเชฟสมศักดิ์
การันตีครับ
ลงมือเองเลยนะครับแล้ววิธีทำซีฟู้ดกราแตงนี่มันยากไหมครับ
ครับผม ง่ายๆครับไม่ยากเลยตั้งกระทะให้ร้อนใส่น้ำมันมะกอกใส่หอมแดงผัด mix ใส่กับซีฟู้ดหอยกุ้งปูปลาเสร็จแล้วเทวิปปิ้งครีมชนิดจืดลงผสมเคี่ยวให้ข้นเติมรสชาติเสร็จแล้วก็ตักใส่ภาชนะแล้วก็โรยด้วยชีสแล้วก็ตักเข้าอบก็ได้หรือจะกระแตงก็ได้ครับผม
โอ้โหมันก็หอมอร่อยเลยสิครับ
ครับผมครับผม
เป็นไง คุณผู้ชมครับนอกจากซีฟู้ดกราแตงแล้วนะครับมีอาหารและเบเกอรี่อีกเยอะแยะเลยมาชิมกันได้นะครับเชฟสมศักดิ์รับประกันความอร่อยนะครับร้านนี้อยู่ที่ไหนครับ
Ninety Two Cafe and Bakery โรงแรมโกลเด้นทิวลิป
อ่ามากันได้เลยนะครับอยู่ตรงล็อบบี้เลยครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมก็มีผลิตภัณฑ์ครีมเทียมดรีมมี่นะครับมอบให้ทางโรงแรมแล้วก็ทางห้องอาหารเนี่ยเอาไว้ทำอาหารและเครื่องดื่มอร่อยๆนะครับ
ครับผม ครับผม ครับขอบคุณมากครับผม
สนับสนุนโดยเติมฝันเต็มรสกับครีมเทียมดรีมมี่ ช่วงทัวร์ลงพุงสนับสนุนโดยเติมฝันเต็มรสกับครีมเทียมดรีมมี่ ทัวร์ลงพุงครับกินฟรีเที่ยวฟรีกับรายการตี๋อ้วนชวนหิวนะครับแล้วก็เติมฝันเต็มรสกับครีมเทียมดรีมมี่นะฮะนู่นติดอยู่ข้างบนเลยนะฮะคุณผู้ชมครับวันนี้เรามีคู่แม่ลูกนะฮะจะมาเที่ยวอะไรนะคะ
เอเชียทีค่ะ
เอเชียทีคอยากกินอะไร
ชาบู <chuckles>
ชาบู
อยากขึ้นชิงช้าสวรรค์แล้วก็เจอตี๋อ้วนค่ะ
โอ้วันนี้สมใจหมดเลยนะครับตอนนี้จะพาไปกินชาบูก่อนเพราะว่าชิงช้านี่ต้องรอค่ำๆมันจะสวยมากนะฮะเดี๋ยวเราไปกินกันก่อนครับวันนี้เราเตรียมร้านไว้นะครับโซลชาบูนะครับเป็นสไตล์เกาหลีพร้อมยัง
ค่ะ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วไปทางนู้นเลยครับเชิญ วันนี้นะครับโซลชาบูเนี่ยคุณผู้ชมครับถ้าเกิดอยากจะกินอะไรที่เกี่ยวกับเกาหลีเนี่ยไม่ต้องไปไกลที่นู่นแล้วที่เนี่ยน่ากินสวยหน้าตาดีรสชาติดีด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดมาเป็นสิบคนเนี่ยจะให้เขาจัดเลี้ยงเขาก็ทำให้นะสิบคนขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่ามาดูดีกว่าว่าวันนี้เขาเตรียมอะไรให้ทานบ้างก็มีข้าวผัดพริกเผาทะเลญี่ปุ่นมีโซเซเว่นซีชาบูมีปีกไก่นะฮะทอดราดซอสสูตรของทางร้านมีแบบเผ็ดกับไม่เผ็ดมีทอมเปยากิสลัดนะครับแล้วก็มีอุด้งผัดเนื้อกระทะร้อนครับมีแคลิฟอร์เนียโรลแล้วก็หมูคุโรบุตะเต็มที่เลยนะฮะ ส่วนคุณผู้ชมอยากมาแบบนี้นะครับไม่ยากครับไปดูกติกานะครับเดี๋ยวหลังกติกาเนี่ยเราจะพาแม่ลูกเนี่ยไปนั่งชิงช้าแบบว่าใหญ่ยักษ์ของเอเชียทีคครับ วันนี้นะครับต้องขอบคุณโซล ชาบูมากเลยนะครับคุณผู้ชมแวะมาทานได้อร่อยร้อนๆนะฮะแล้วก็รสชาติดีด้วยนะครับก็ถ้าเกิดอยากจะมาทานมาได้ที่ไหนครับ
ค่ะอยู่โครงการเอเชียทีคค่ะโกดังสิบเปิดทุกวันค่ะห้าโมงถึงสี่ทุ่มค่ะ
ครับวันนี้ต้องขอบคุณมากที่เรามาทัวร์ลงพุงกับคู่แม่ลูกนะครับผมก็มีผลิตภัณฑ์ครีมเทียมดิมมี่นะครับมอบให้ทางร้านไว้ทำเครื่องดื่มอร่อยๆด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เหลือขึ้นชิงช้าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่ไงเราซื้อบัตรให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะขึ้นชิงช้าด้วยกันนะครับไปดูวิวสวยๆไปขึ้นดีกว่า นี่เลยนั่งชิงช้าเย็นๆเชิญเลยจ้า เออนี่เป็นไงไปแล้ว ตรงหลังไงตรงหลังโกดังห้านี่ โกดังแม่หันไปดูโกดังห้านู่น
ไม่เอาไม่
คุณแม่กลัวสรุปแล้วขึ้นมาคุณแม่กลัว
กลัวมากเลย
โอ้โหเหวี่ยงด้วยเหวี่ยงเหวี่ยง
ว้า อย่าหลอกกันนะ
คุณแม่ขึ้นชิงช้ากอดแน่นเลยดูสิอย่างกับมากับแฟนดูสิ ดูกอดดูกอดด้วยซบด้วย รอบที่สอง
ไม่เป็นไรสู้ตายรอบ
นี่ไม่กลัวเริ่มเริ่มไม่กลัวแล้วเริ่มไม่กลัวแล้ว
เริ่มไม่กลัวแล้ว
กินฟรีเที่ยวฟรีกับทัวร์ลงพุงเพียงถ่ายรูปกับครีมเทียมคอฟฟี่ดรีมมี่แล้วบอกมาเลยว่าฝันอยากกินอยากเที่ยวที่ไหนส่งมาที่ตู้ปนสามสามปนจยานนาวากรุงเทพหนึ่งศูนย์หนึ่งสองศูนย์แล้วมาเติมฝันเต็มรถกับครีมเทียมดรีมมี่ด้วยกันนะครับ ร่วมสนับสนุนโดยลูกชิ้นเนื้อโกเด้ง Quality Express ศูนย์ สอง สอง เจ็ด เจ็ด แปด ศูนย์ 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 ธนาคารออมสินโทรหนึ่งหนึ่งหนึ่งห้าอิ่มไหมครับวันนี้
อิ่มค่ะ
อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
แล้วก็ปิดท้ายด้วยความสุขแบบนี้ถึงคุณแม่จะมีอาการกลัวเล็กน้อย แต่รอบที่สามเริ่มชินเริ่มชินแล้วนะบ๊ายบายก่อนเย้